ช็อคเวฟดึงมาใส่ เอฟ เอ็น จี ครับมาลุงรังอันนี้โทบีตีก็ เอฟ เอ็น จี อีกทีนึง เรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยฮะได้ first blood มาครับเซนนันไวกิ้งครับผม เงินหนึ่งตอนนี้แน่นอนชิบซอแล้วก็ไล่บทมาเฟดโบครับตีเข้าไปใส่ครับทางด้านโดของเซเลลิ เซเลลิเรียบร้อยแต่ถลำเข้าไปยิงเบลที่หลุดทิ้งนะเด็กก็ต้องปล่อย จับผมลงไว้อารามิดรอกระชากครับโทบีหรือเปล่า เอฟ เอ็น จี ถอยกันไปฮะช็อคเวฟดึงมาย้ำต่อ ไงครับทางด้านโทบีตีครับโทบียังไม่ได้อัพกระชากครับผมแต่ก็ตีนั่น เอฟ เอ็น จี จนตายฮะ นิโกเบบี้ครับฟาดลงย้ำต่อ ตามเดเลชั่นกระโดดมาตีครับไทม์ล็อกแล้วก็ย้ำต่ออีกรอบอารามิดตายฮะ สกอร์เป็นสองต่อสองครับ ล่างนี้ลานที่รัวๆครับ เอส โฟร์ จับยกไปเทเลกันจีช็อคเวฟจึงย้ำต่อฮะ ตีเข้าไปเซนโทบีแล้วโคโนสเปียข้อไปครับเซนโทบีตายฮะ เด็กก็ไปปีฟาดลงย้ำต่อซันเป็นจริงไม่ซ้ายผมจะโดดได้หรือเปล่าเอาร้านแล้วก็ทอดกดเข้าไปผมเรียบร้อยฮะ โดดช้าไปนิดครับเนเฟลเลตวอยครับโดนสตันตัดฮะจากเวนฟูแล้วก็ไทนี่ ถ้าคืนกลับมาได้ผมส่วนล่างนี้ครับยังไงต่อเรียบร้อยครับเจอนั่นรับเจอร์ครับ จากทางฝั่ง เอส โฟร์ ครับไม่รอดครับแชท สกอร์เป็นสามต่อห้า เอส โฟร์ โซโล่คิวครับด้านบนนี้ก็เก็บเวลกันไป เอฟ จี ความปาดอีกละรอบครับผม โอมิสแลดฟันเข้าไปที่ด้านโอแฮนสเกนแชร์ดาบไปย้ำต่อเป็นฟูรี่ฟันที่ด้านแฮนสเกนไปรับเจอร์วางไว้ที่แชท ยืนนิ่งกันก่อนฮะทางด้านเอสโฟร์เคลือบนั่นดิสคอร์ดลงต่ออีกทีดูเบรสใส่นั่นแชทไปแล้วก็บัตรไรผมสตันไปเป็นจิมิสไซพยายามจะตีคลีแต่ไม่ไหวครับคิลลิสปีนั่นเอสโฟร์ฮะ ไทนี่เข้ามาเอาสวอดมองเห็นนั่นไทนี่ครับแต่ด้านบาซิเกอร์จะถอยหรือเปล่า ยังยังไม่ถอยไหม
I, I
เอฟ เอ็น จี ครับเจอเวฟอเทเลอร์ครับแล้วก็เอาร้านครับ แต่ลึกเกินไปผมเฟี้ยงต้นไม้ผ่านหัวลงย้ำต่ออีกที ด้านนี้ก็บัตรไรครับระเบิดลงโดนสองบริเดเฉือนไปชะครามย้ำต่อครับปูมตายแล้วทางแฮนสเกนก็ไม่รอดฮะ แฮนสเกนเอาจากการเซริลีอะขออภัย สกอร์เป็นสี่ต่อแปดครับเงินนำอยู่ สามเค เอ กลางนี้ครับผมโดนเข้าไปแฮนสเกนเอาร้านสะดุดช่วยไปก่อนสวอปช่วยด้านโดของฝั่งชาโดดิมอนไปครับตีเข้าไปที่นิโกะนิโกะกระโดดถอยออกครับสวอปดึงกลับมานิโกะเจอโอมิสแลนเต็มช่วยกันรับดาบเพราะเอโซลากดาบไปที่อื่นเบดฟูรี่ตามเอสโฟผมจะเข้ามาตีครับหรือเปล่ารับเจอวางสุรเวลแล้วบัตรไรผมนิโกะเบบี้ตายไหมจูไว้อยู่โดดได้กระโดดถอยไปแล้วเวฟเทเลอร์ไม่โดนฮะ ตันย้ำลงไปต่อที่ในแชทลงมาครับลิมดิวเชนปาดไปแล้วชากามลงที่ในแชทเฉือนย้ำต่อคิริสปีครับของทางฝั่งลิมนั่นเอง บูมกับเซเลลิไล่ตามรัวๆครับเอสโฟจะไปก่อนเวฟวัตเริ่มมาโดนนะดิวเชนปาดไปจะวางต้นไม้คอมโบครับแต่มือไม่ทันครับนิดเดียวเท่านั้นก็ปี้อวารานไปครับแฮนสเกนทางด้านบูมถอยไปนู่นเลยฮะ เอสโฟเอายังไงก็ดีครับผมลิมมองเห็นได้บูมแล้วฮะ น่าจะทีมเชนตามเลือกโหนี่ครับวางต้นไม้ขึงครับผมดรอปมาดีครับไอรอนฟูทีแล้วก็ปาดย้ำกลางอากาศผมทอสดีเข้าไปใส่นั่นลูบิกแต่ก็เรียบร้อยครับผมบูมตายฮะอารามิดก็จัดการนั่น เอ็ม เอ็น จี ครับในด้านล่างครับผมเข้ามาลึกเลยฮะ ลิมนี่พิวจริงๆครับวางนั่นดอกของต้นไม้ลงนะ
I admit nothing but my sadness that you're gone.
สกอร์เป็นหกต่อสิบเอ็ดครับเงินนำอยู่ สาม เค ครับ A โดนย้ำไปครับเอาร้านครับอัดเข้าไปที่เซเลรีครับผมเซเลรีถอยได้เปล่า วางต้นไม้ครับผมชักครามปาดหลังไปเซเลรีเรียบร้อยครับผ่านจานบินแม่นจัดครับผมและง้างมาจากโคโนเจอโอพิสแลนหรือเปล่าทางด้านของนิโกเบบี้ตายผมเจอดีดครับแล้วโอพิสแลนกลางอากาศชักครามปาดไว้เชนก็ตายดีผมปัดไร้ระเบิดมาครับไม่ได้จ่าย อาร์ พี ครับก็ ปีสกิลไปเป็น Empower ครับ เอส โฟร์ ยังไงดีครับตีเน้นๆใส่ด้านโทบิโทบิกระชากเข้าโรชานพิษแต่ เอส โฟร์ วิ่งเร็วครับเพราะว่าฝั่งด้านโทบิเลือดน้อยครับตีย้ำแบบไม่หยุดครับผมไซโคนและบัตรไร้คอมโบกันไปเรียบร้อยโทบิตาย
Dire's middle tower is
รูนล่างครับผมเป็นรูนเฮดบูมเข้าไปเก็บก่อนฮะพยายามจะเอาเทนบริกให้ได้ฮะ ต้องการแอคทีฟเงินหนีห่างออกจากตัวของยักษ์กระดอดครับ ช็อกเวฟกันไปครับมาโคไฟก่อนตายครับ เอ็ม เอ็น จี ล้างบางครีมนะฮะ เอาเงินนั่นเองครับ ตันฮะ ไปครับใส่โคนไว้แล้วก็วางลงต่อด้วยบัตรไรก็ปีสกิลก็เป็นเมจิกมิสไซฮะ เฟดโฮชินปิดเลยฮะเซเลรี่ตายครับผม ทางนี้ครับเดวิดเพิร์ครับลงไปฮะ จับยกครับเทเลคานิซิสครับแฮนสเกต ก็ปีสกิลมาเป็นเบดฟูรี่แต่กดแอคทีฟพิษครับผมตายไปก่อน ตัวของอ่า ไอ้สกิลที่ขโมยมามันยังไม่กลับเข้าสู่ร่างฮะก็เลย immune ตัวเองไม่ได้ช็อคเวฟป่าไปที่เอฟจีครับแล้วก็รับเจวอลเลสกีเวอร์กระชากออก มาโคฟลายบอลเดนบูมก็ไล่ตามต่อกันไปไซโคนขึ้นดิเซเบิลไว้ลงมาเหยียบไฟย้ำต่อเอาร้านทอสเสือหรือเปล่า ดีดไปหนึ่งครับเอสโฟถอยแล้วให้ทางด้านโอลิมเก็บงานครับด้วยทิปเปอร์เชน เวอร์ลิงเดด จับยกไปโยนทิ้งก่อนครับลอตแอนทอสจับล็อกไว้เดวิดเพิร์กลงเนินย้ำต่ออีกทีสกิลออกไปแล้วโอมิสแลนฟันเข้าที่เอสโฟครับผมอ้าวมีจับหุบไซโคนหลบอีกละรอบฮะทางด้านนิโกเบบี้เตรียมยาบอกนิโกเบบี้ไม่รีบใช้โคโนสเปียอีกแล้วผมแล้วก็โดนทอนเอาแล้วจากในนี่บทตายไปฮะทางด้านแชทก็เบ็ดฟูเร่ไปแล้วก็ถอยครับผม ไอผ่านเปิดมาผมจับล็อกขาล็อตเอาไปทอนจับต่อชครามดึงกันไว้ครับสวอปถอยออกมาหนึ่งสเต็ปจับหุบลงไว้หนึ่งทีครับปัดไรมาทอนเอาลันบททางด้านเอสโฟตายผมเพลินแล้วครับตอนนี้ไทยนี่ฮะสตาร์ทไปครับเมจิกมิสไซครับต่อส่วนด้านแฮนสเก็ตตายครับทางด้านลิฟถอยประมาทครับทางด้านทีม เอ ประมาทอย่างนี้ต้องรู้เรื่องกันเลยทีเดียวฮะ จังหวะที่ไม่ใช้โคโนก็เหมือนจะ
Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower.
ระวัง เวน ฟูสวอปด้วยฮะเขาก็เลยไม่ได้จ่ายโครโนสเฟียร์ทันทีทันใดครับ ทีมเชนมาแล้วเอาไปทอจับล็อกไว้ผมกดรองเท้าการเดียนแก้แล้วก็พุ่งออกไปฮะโทบิเจอทิมเชนย้ำต่อ รับเจอไปแล้วก็ลาก
Radiant's top tower is under
ออกเส้นบอลไรบอลชกาปาลงไปฮะสวอปครับผม ตอนนี้ทอสเอารันบทถึงด้านของทิมซอทิมซอมีกันเวทครับแล้วโคโดนสเปียร์ครอบเต็มไปโดนเวทฟูด้วยครับมาโคพลายผมเผาเน้นๆไปฮะจักรนอนทั้งหมดจะจ่ายโอมิสแลนด์หรือเปล่าเจอจับยกไปเทเลกันซีทั้งหมด แล้วบัตรไรแตกครับ
I, I admit nothing but my sadness
โชบีครับกับนั่นแชทตาย
Radiant's middle tower is under attack.
ไหลย้อนกันมาต่อตีเนื้อโดชาวเวอร์ครับ ช็อคเวฟดึงผ่านไปฮะ
Radiant
เอารันทอดบทเข้าย้ำต่อเซนโนของลิมฮะลิมปั๊มแบบเขียวขึ้นมา บัตรแพ็กครับผมกูดาอยู่วิเดียวเท่านั้นครับกดครับรีเลือดกันได้ครับบัตรแพ็ก นี่ครับบัตรแพ็กรีเลือดไปเดวิดเพิร์กเด้งมาผมไม่สนใจครับลิม บัตรไร้ระเบิดไปแต่ว่ามีเบดฟูรี่เราไว้อยู่ครับและแฮนสเกตโดนบทละลายครับสวอปมาฆ่าครับเซเลลิ
Dire's bottom tower is under attack. Dire structures are fortified.
ร้านตัดคลิปตรงกลางไว้กดเครื่องไว้ก่อนโอ้สแกนวงแดงขึ้นจะทันหรือเปล่าครับ วงดึงๆกันไว้ครับแล้วด้านนี้กบเบบี้ก็เหลาโรชายไปฮะ ฝั่งนี้ยังไม่ขยับเยอะนะไวกิ้งเพราะว่า ตัวของ Shadow Demon อยู่ไกลฮะโอ้โถมเข้ามาแล้วครับ ได้ด้านโของเอจิสไปแล้วก็ชีตเก็บเก็บไว้หรือเปล่าเอจิสไปฮะ ใส่โคนขึ้นตัดไว้ก่อนฮะ ตอนนี้ก็เบนฟูรี่ถอยออกครับ เข้าไปทอดเอาแวนดีลิทด้านโดของแฮสเกตครับผมไทนี่นี่จีจาจริงอาร์พีจับรวบมาไปใส่จากฮีโร่ตัวเดียวเหรอครับผมโทบีครับยังไงกันครับเนี่ยแยกล่างลงครับแชทแล้วก็โดนรับเจอไปครับ เคลือบทางด้านโดของฝั่งนี่ครับกดโอมิสแลนไปช่วยกันหาดาเมจกันซะหน่อยฮะ แล้วก็ตีย้ำๆต่อครับเบดฟูรี่กำลังจะได้แต่ไม่ไหวผมแล้วโซแคชเชอร์ปาดเข้ามา ใส่โกดขึ้นไว้ครับผมแล้วก็ไอผ่านบัตรไรมาไซเลนท์ไทนี่ไทนี่ไม่รอดผมแล้วตายไปฮะ อาร์ พี จากฮีโร่คนเดียวครับโอ้ สตันเมจิกมิสไซลงไว้ครับทีมซอน ได้เพลินๆเลยฮะ
Radiant structures are fortified.
เข้ามาตามย้ำมาต่อนิโกเบบี้ ครับ
Radiant's middle tower is under attack.
ยังไงครับกำลังจะโดดได้อีกหนึ่งวิแล้วถอยกลับไปฮะ ย้อนกัดกันเต็มฝั่งนี้ก็ตัดตัดคลีปไปก่อน บัตซีเกอร์กดสไปเดอร์เลกไปบิงหนีขึ้นด้านบนไฮกราวแต่ว้าไปแล้วครับอารามิน ทางด้านนี้ก็นัวเนียกันอยู่ในทาวเวอร์เทียสี่ครับมารุมมาตุ้ม นะกระโดดถอยออกครับนิโก้ฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
ตีทาวเวอร์ครับย้ำกันต่อฮะ tier สาม แล้วก็นอนอีกยี่สิบวิเลยครับก่อนจะเกิดจับผมช่วยนะอารามิสจะโคโนก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามีทั้งหูบทั้งสวอปนะฮะ ก็เลยทำการล่อซื้อ skill ไปแล้วย้อนกลับมาตีนั่นของชาวเวอร์ครับ ตามต่อด้วยบาแรกหรือเปล่าอาริอันนะ
Radiant's middle tower has fallen.
อาร์ พี คูดาวอยู่ห้าสิบวินาทีฮะฝั่งนั้นเอครับจะถอยได้ไหมซัดเป็นจิงมิสไซลงไปฮะ เข้าไปเอารันทอสดีดไปย้ำต่อครับเอสโฟครับถอยหรือเปล่าเจอโต แคชเชอร์ไปแล้วโคโนมาต่อมาโคพลายบอกจับกลุ่มช่วยไปหนึ่งครับนี่กดไปบี้หวดไหมตีย้ำซ้ำๆลงมาโคพลายจีไปเรื่อยผมกดคิวสู้ครับแล้วได้ตัวของเราเท้ากาเดียน อย่างนี้ไงต่อครับตีซึ่งด้านของแชทผมแชทก็เป็นฟูรีปั่นไล่มาทีมเชนถอยอีกทีครับลิม อาร์ พี ยี่สิบวิครับคูดาวไทนี่ครับรอช็อตเอารันย้ำหรือเปล่าเอ้ย มีปิงไปช็อตเอารันครับแล้วก็เข้ามาทำเรชั่นครับผม สับๆกันไปครับช็อกเวฟดึงย้ำต่อนิโกเบบี้ครับตีเข้าไปใส่นั่นเองครับที่ด้านของฝั่งเชคกนอนสกิลว่ากระชากมาแต่เหมือนเป็นติดนั่นไอ้ผ่านผมทีมเชนปาดกันไปครับสงครามคนโฉบแล้วก็ก๊อปปี้ทอนมาอัดทางด้านโทบีครับตายเลยฮะ นี่ครับเซเลริครับจะหนีหนีพ้นหรือเปล่า หนีพ้นหรือไม่ไอ้ผ่านล็อกขากันไปผมมีด้านของเซนที่ไว้อยู่ครับเรเมอร์ครับช่วยไม่ได้และอารามิดตายหมดส่วนด้านเซเลริโดนซ้ายขวาผมบล็อกทางออกไม่ได้ตายอีกหนึ่งฮะ double kill ของนิโกเบบี้ครับซื้อเกิดได้ครับไวกิ้งอาริแอนครับถอยหรือเปล่าครีปยังไม่ดันนะต้องรอ push ก่อนครับเคลียร์ล่างเงาไปลุยต่อครับผม ตอนเอารันครับ โดนไซโคนเซตไวส์เป็นจิงมิไซสตันอยู่ทีมซอไว้ก่อนจับยกมาเทเลกันเจครับ นิโกวีตียับรับเจอวางลงไปครับยังไงดีฮะแยกล่างยืนหยุดนิ่งครับเซนแชทมาโคพลายเผาสดเลยครับสวอปช่วยไปฮะทางฝั่งกูมครับตายไป เบนฟูรียังไม่ออกจักรดอดมีได้ตัวของโอมิสแลนด์ครับ แต่จะเข้าไปฟันไปสับก็ยังไงครับเขามีไซโคนหลบด้วยฮะ
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's top tower is under attack.
อีก ด้านของชาวเวอร์ด้านล่างครับ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall. Radiant's bottom tower has fallen. Dire's top tower.
มีโอกาสเปิดมาครับแนวหลังครับผมเร่งตีด้านบาแรกไปครับทีมอาริยัน บัตรไลระเบิดกันมาโยกหลบก่อนฮะเช็คกันนอนมีแมนเตอร์สไตล์ครับ ล้างไซเลนได้ฮะ
Dire's top tower is under attack.
โอโนสเปย์ยี่สิบวิใช้ได้ครับผม ด้านนี้รับเจออีกยี่สิบวิใช้ได้เหมือนกัน
Bottom barracks has fallen.
นิโกเบบี้ครับทำเรชั่นแล้วจับล็อกขานไปตีด้านของ เวนฟูตายผมเวนฟูไม่มีบายฮะ ได้แบ็กไปนั่นเองอารามินครับผมโดนเฉือนเน้นๆครับตีแบบไม่หยุดครับอารามินตายผมโอ้คนทำ damage หนักๆเอารันช็อตดีลีทไปครับหวังว่าจะใช้ทางด้านโดของเอจิตอยู่นานด้วยครับนิโก กระชากไปทามิ่งครับสกีเวอร์กระชากขึ้นบอลแล้วอาร์พีจับรวบเต็มผมเรียบร้อยครับมิโกเบบี้เสียเหลี่ยมกันไปฮะระยะมันได้พอดีพอดีครับ และอาร์พีจับรวบก็คืนมาแต่ก็ยังไงดีครับมาโคพลายเดินเตะไต่ย้ำก่อนครับผมนั่นบัตรไร้ชะกาวครับผมเชือนเน้นๆทางด้านแชทผมละลายไปหนึ่งและโอบิสแลนครับช่วยกันหารช่วยกันหารนิดหน่อยช่วยกันหารหน่อยแล้วเบดฟูรี่ไปครับเดินแชทเบดฟูรี่ก็ถอยครับผม ฝ่ายด้านโอของเอสวอลเจอจับผมไปแล้วไทนี่ครับ มีด้านอากานีครับผมพร้อมที่จะทีวอลเล่ไอผ่านปาดกันไว้ผมแล้วก็ทางฝั่งฮิปเปอร์เชนผมโทบีครับโดนไปครึ่งหลอดฮะ และนี่ครับผมกลิมเมอร์ วิ่งด้านโนในตัวของบัตรไรครับเดินย้อนนะครับ เอฟ เอ็น จี อ้าว งงเลยครับไวกิ้งต้องตามครับต้องตามแล้วจับผมได้ครับอารามิสยื้อไว้ผมจนกว่าด้านตัวของเป็นเลนวอยครับจะเกิดนะยื้อสุดๆยื้อสุดๆกลิมเมอร์ไปสับเน้นๆครับตัวแตกฮะ ไม่รอดครับ เอฟ เอ็น จี จบไฟยืดยาวไปไล่เก็บ bounty rune ฮะลิม bounty rune นาทีที่สามสิบครับก่อนหน้านะบวกกันแบบ bounty rune นาทีที่สามสิบห้าจะเกิดอีกทีฮะ เงินนำอยู่ สิบห้าเค ครับ เอ ผ่านอมา ฝั่งนี้ใจเข้าไปเลยเหรอ จับหูลงไว้ผมมีส่วนมาด้วยนั่นบัตรไรฮะ การปาดย้ำต่อท่านโออารามิตายครับไม่มีบายร้อยวินาทีเลย
Dire's bottom tower is under attack.
เก้าสิบวินาที ทอส ดิสเบิลไปก่อนไซเดอร์ลิมฮะ ไทนี่เริ่มอ่อนแรงผมเบิร์สใครไม่ตายแล้ว
Scared of Radiant's top tower. Radiant structures are fortified.
ไต่เข้ามาบูมอาจจะเห็นได้นิโกะหรือเปล่านะ
Tower deck.
รอเครื่องหมดครับผมก็ไปช่วยตี tower ไหม
Dire's bottom tower is under attack.
ก็เบบี้ครับกระโดดถอยไปครับผมไม่กล้าเข้าไปเลยก็จับยกเทเลกันเสียผมตัดไปอีกหนึ่งครับ ทางฝั่งเวนฟูตายเป็นที่เรียบร้อยฮะ ตี tower ไปเรื่อยๆครับผมมีคนตี tower ช่วยคือ Liquid ไฟของนั่นจะคิโร่ครับคอยเผาไปฮะ เชนปาดมาเจอนั่นบูมครับช็อตเอารันแล้วก็ บัตรไรโซนออกไป ทำให้ไวกิ้งต้องถอยอาร์พีจับรวบมาสองครับกระชากมาอีกที ง้างตีไม่ได้ผมช้าจะจัดนะแล้วโคโดจับข้อไปใส่หน้าโดของฝั่งจักรนอดนะครับไม่มีเวนฟูเซฟไม่มีหน้าโดของฝั่งนี่ครับชาโดที่มาครับตายครับจักรนอดเก้าสิบวินาทีครับแล้วก็มาโคพลายเผายากส่วนไปที่โทบีครับไหลต่อที่บูมตายครับทีมไวจีจีครับไวกิ้ง เป็นอาริแอนครับชนะไป สองศูนย์ ครับผมจบนะเรียบร้อยอาริแอนได้ไปต่อครับ ทางฝั่งทีมไวกิ้งตกรอบครับตามเบอร์นโปไปในวันนี้ ตัวเซฟร่วงนี่ร่วงยาวเลยฮะ สองศูนย์ ครับเอ นึกว่าจะมีเกมสามนะครับผมภาพไม่มีซะงั้นนะฮะ ย้ำต่อเนื่องไปแล้วจบเกมจนได้ครับผม ทางด้านตัวของทีม A ครับ สามสิบแปด นาทีครับ สามสิบห้า kill ครับผม กิลิมนี่ก็กดไป สิบสี่ kill ตายสูตรครับฆ่าทีมซอไม่ได้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นไทนี่จักรนอตหรือว่าตัวอื่นๆครับ นี่คือ Shadow Demon อัด Soul Catcher มาตัด burst เลือดหนักๆแล้วฮะ แล้วก็ไม่ไหวครับผม key หลักสำคัญมือมีทางด้านตัวของกันเวทกับบัตสโตนในช่วงแรกนี่แหละครับทำให้ไดรสบายฮะไทนี่จะเข้ามาช็อตอวรันก็ฆ่าทีมซอไม่ได้ครับเขากดวูดสวนครับ เป็นตัวของ Barrier ครับผมกันเวทได้ถึง สามร้อยยี่สิบห้า damage นะ นิโกเบบี้เกมนี้แม้ว่าจะโดนไทนี่ตัดรัวๆก็จริงครับ แต่ก็ของยังไล่ตาม step อยู่ครับผม แล้วก็ยังมีบัตรซิกเกอร์ที่ช่วยโซนไว้ครับ วางด้านบัตรไรรัวๆฮะ นี่คือบัตรซิกเกอร์มีส่วนกับเกมนี้ถึง ยี่สิบสาม assist เลยนะครับ เอส โฟร์ ฮะ ทางด้านทีมไวกิ้งครับผม ของมาไม่ทันครับ ทางด้านจักรนอตหรือว่าจะเต็ม max อยู่แล้วนะฮะ แต่ต้องรอของจากด้านไทนี่มาช่วยด้วยครับ ที่จะเป็นอากานิมแล้วก็ฮิใหญ่เลยปาต้นไม้แรงๆครับ แล้วก็ ให้แม็กนานี่รวบ อาร์ พี ครับผม หนักๆ เน้นๆหนึ่งครั้งครับ แต่มันเน้นไม่ได้จริงๆฮะ หาจับลำบากมากครับในเกมนี้ นี่ damage ครับของทีมซอสี่หมื่นเก้าพันนะ เฟเลนบอยหมื่นสามบัตซิเกอร์หมื่นหกทีมซอนี่ damage เยอะจัดนะฮะได้รัวๆได้ทะลวงไส้ครับได้ไม่หยุด จบกันไปครับผม ทางด้านตัวของไวกิ้งแล้วอาเรียน